บรรยากาศดีนะ เช้าเช้าแล้วนกดังนวลมันสวย นกดังนวลแต่ละตัวหนากินหนึ่ง ไข่แดงใครๆก็เรียกชื่อผมว่าไข่แดง ไม่เป็นไรครับอยู่ในเกาะครับผมห้าปูห้าปลานะบ่ายๆคนเดียว วันๆก็มองตาทองเหล นี่ให้เพื่อนนี่เพื่อนไปไปซื้อซื้อหวย ไปซื้อซ่องขาวมาคืนฟันฟันดี ก็ถูกหวยสบายเลยนะ ให้ซื้อซ่องขาวยังยังยังไม่มาทีเลยไอ้ไอ้บ้าวไอ้บ้าว ได้ไหมอ่ะหวยอ่ะ
ไม่ได้กลับมาทำไมนี่ ไปซื้อของมันก็ต้องได้ของนี่ ไม่ได้ของก็จะแลนมาทำไมนี่
มึงคนตายหรือว่าคนสุพรรณนี่
คนตาย
คนตายแรกไม่ชับลาว
โอ้ยก็แรงอย่างพันนี้นี่ไม่ใช่แรงพันไหนอ่ะ
เดิมๆคนคนที่ไหนอ่ะ
เดิมๆคนนคร
โอ้นครศรีธรรมราช
นครนายก เกิดที่นครศรีธรรมราช
อ๋อ
มาโตนครนายก โตในเขื่อนท่าด่าน ว่ายน้ำเล่นอยู่ในเขื่อน
โอ้มึงคนสุพรรณเนี่ย
คนนครคนใต้
นี่คนคนดอนซักคนสุราษฎร์ได้ไหมหวยอ่ะ
ไปได้เลขเด็ดมาจากไหน
เมื่อคืนฟันดีแล้ว
มึงฟันว่าอะไร
เมื่อคืน
ฟันว่าอะไร
เมื่อคืนฟันมาไปเดินเดินไปกลางทุ่งเนี่ย
เมื่อคืนมึงนอนนะ
นี่มึงนั่ง นั่งมอไซค์ไปตลาดนะ
นั่งมอไซค์หันหลังไป
มึงว่าเนี่ย ผมผมมาเนี่ยผมมานะ
ใช่
ทำไมไปช้าจัง
โอ้ยนี่ก็ได้เร็วแล้วนี่
เออ
เออ
แวะเทปเปล่า ไม่โอ้ยอ่ะ
ได้แล้วมึงมึงฟันอะไรนี่
งู
งูอะไร
ฟันเห็นงู
งูอะไร
งูเห่า
มึงโกหกกูแล้วนี่
เอาโกหกกันเรือ
กูอายุสี่สิบแล้วนี่
เออ
มึงบอกว่าฝันเห็นงูเห่า
งูเห่า
กูนี่เกิดมาไม่เห็นงูเห่ากูเคยเห็นแต่หมาเห่า เพื่อนกันนะอย่าทำร้ายจิตใจอย่าทำร้ายจิตใจกันเลยมีอะไรพูดกันตรงๆนะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วมึงอย่าโกหกกูดิ
ไก่แค่ ไก่ไก่แค่งูเห่านี่
มึงพูดเองว่างูเห่า
กูไม่ฝันเห็นงูเห่าแล้ว กูฝันเห็นงูสิง
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นงูสิง
กูดูใต้ท้องมันนี่ใต้ท้องมันจะถลอก
มันเกี่ยวอะไรวะ
เพราะงูสิงเนี่ย
เออ
มันเลื้อยจากสิงห์บุรีมาถึงปากใต้นะท้องมันถลอก ตรงๆเลยให้ไปซื้อหวยซ่องกาว ได้ไหม
แสดงว่าดวงมึงดีแล้วนี่เพิ่งมีเพื่อนอย่างกูมึงสบายใจเลยก็บอกแล้วไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่กูรอด
อืม ซ่องกาว
ช่องกา
ได้ไหม
ซื้อมาสองกูเลย ช่องใบ เฮ้ยมึงถูกมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันหนึ่งนะ
กูซื้อสองตัวนี้
ถ้ามึงถูกสองตัวมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันกูอยากกลับเฟอร์รารี่เหมือนคุณปูมเขา เฟอร์รารี่ติดแก๊ส
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ประหยัด
จะต้องติดแก๊ส
ติดแก๊สแต่ว่ากูไม่ถูกแล้วล่ะ
ทำไมถึงไม่ถูก
ก็กูบอกให้มึงซื้อสองเก้า
กูก็ซื้อสองเก้า
นี่มึงซื้อเก้าเก้า
มึงนะไก่แดงมึงเป็นคนบอกกูเอง
เออไอ้บ่าว
ว่ากูไปซื้อสองเก้า
เออกูบอกมึงซื้อสองเก้า
กว่ากูจะได้สองเก้านี่กูเดินสามสี่ตลาด นี่กูทำเพื่อมึงกูซื้อสองเก้า
นี่สองใบเลยมึงซื้อเก้าเก้า กูบอกมึงซื้อสองเก้า
มึงไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม
เอ้า
มึงบอกกูว่า
ไอ้บ่าว
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้พี่หน่อย
อันนี้ไก่แดงบอกบ่าว
เออ
บ่าวไปซื้อเลข
สองเก้า
กูก็ต้องไปตลาดเพื่อไปซื้อให้มึง
มึงก็ไปตลาดที่ไหนก็ช่างหรอกแต่ว่าสองเก้านี่มึงซื้อเก้าเก้า
มึงไปพูดกับใครเขาก็ต้องว่ามึงโง่
มึงไม่ยาวกูบอกว่ามึงซื้อสองเก้า
มึงบอกกูซื้อสองเก้า
เออ
กูก็ซื้อสองเก้า
ไม่ใช่สองเก้าได้ยังไง
ก็นี่สองเก้า
นี่มันนี่มันละเก้าเก้า
ไก่แดง
เออ
เลขอะไร
เก้า
มีกี่ตัว
สองตัว
อ่าอันนี้เลข
เก้า
อันนี้
เก้า
สองเก้าไหม
สอง
บ้า ไม่ผิดหรอก กูจบป หกกูรู้ สองเก้าก็คือสองเก้ากูนับดูแล้วว่าสองเก้าแน่ๆ มองกูเหมือนไม่พอใจ
นี่ถ้ากูให้มึงไปซื้อนะเจ็ดเก้าดิมึงเอาเลขเก้ามาเจ็ดตัวเลย
อืม ลอตเตอรี่ก็มีแค่หกตัว เจ็ดตัวก็เกินนะดิเพื่อถูกก็ว่ากันตุกกะลาบ ถูกป่ะ คนเราตอนนี้กำลังตุกนะเดี๋ยวพอตรวจลอตเตอรี่อาจจะได้ลาบก็ได้ แต่ถ้าได้ลาบมึงต้องเตรียมซื้อข้าวเหนียว
อ่ะลองฟังดู
ต่อไปเป็นการประกาศผลเลขท้ายสองตัว
เอาละสองเก้ากูว่าจะต้องต้องเชียร์ให้เป็นเก้าเก้า
สองเก้ามึงเก้าเก้ามึงก็ไม่ถูกดิเว้น มึงถึงเจเป็นสองเก้า
เอาเอาเอา
ฟังต่อนะ
เออเอา
ขอเชิญเฮียกงเป็นผู้ล้วงลูกปิงปอง
ทำไมต้องเอาเฮียกรมมาล้วงวะเฮ้ย
เลขที่เข้า
ออก โอ๊ย
โอ้ย เลขที่ออก ใครอยู่ในบ้านบ้าง
ไม่ได้กดออด
สอง เก้า สองเก้า
ไง โอ้โห ใจเย็น มึงถูกลอตเตอรี่สองเก้า มึงนี่โชคดีจริงๆไงเพื่อนรัก ถูกลอตเตอรี่แล้ว
มันจะถูกอย่างไรแล้วเขารถที่มาออกสองเก้า
เมื่อกี้มึงก็ได้ยินอยู่
อ้าว ก็มันออกสองเก้าไง
ก็สองเก้าไง
มันไม่ถูก
มึงก็ไปรับตังค์ดี
มันออกสองเก้า
เฮ้ยมึงพูดถูกแล้วเพื่อน โชคดีมึงโชคดีจริงๆเลย กูนึกแล้วมึงฝันเห็นงู นี่ไงมึงโชคดีเดี๋ยวไปรับตังค์ ไป จริงๆแล้วเราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีในหัว
อ้าวเดี๋ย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 ว มึงจะพูดว่าไงนะ
เราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้
ไม่ถูกได้ไงมันออกสองเก้ามึงก็ได้ยิน นี่กูเก็บไว้แล้วกัน
มึงอย่าคิดมากนะคนเรามันทุกข์กับลาภแค่นั้นเอง
มึงคิดได้ไงไปซื้อเก้าเก้า
มึงก็ไปซื้อเลขเลย
เออเอาสองเก้า
เออ แค่นั้นก็จบแล้ว
ไม่รู้ทำผิดอะไรอ่ะ
เอาไหนหัวมาดิครับ
เออ
วันนี้ไหนวะ
ไข่แดง
ผมเบา
เบา
เบา
ครับ
ขังมันไว้
เอาไว้
ย้ายมันนี่
ในหัวจะมันให้มันขึ้นต้นไหนนี่
มันเป็นคน
โอ้
โอ้ตายเลย
เอาลงไป
เออ
เอา
เอาลงไป
เออ ไม่รู้เรื่องเลยนี่
ทำไมในหัวไปทำกับเขาแบบนี้
เอ็งต้องอยู่ที่นี่ ชดใช้หนี้กรรมที่พ่อเอ็งทำเอาไว้อุ้ย
ไหนหัวครับ ไหนหัวครับ นี่มัน สองกาวหรือว่าเก้ากาว
สองกาว
เป๊ะเลย
สองกาว
ต้องขาว
นี่มันชัดๆเลยนี่ไอ้ไข่แดง
สองกาว
นี่แต่สองกาวนี่ไงนี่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 อะไร
เกา
นี่อะไรเป็นอะไร
เกา สองกาว
นั่นไง
ต้องขาว ชัดแล้ว
เอาละไข่แดง
ครับผม
ดูแลอู้อี้ไว้อย่าให้มันหนี
ครับผม
เข้าใจไหม
เจ้าหานิด
อะไรนี่
สองกาว สองกาวมึงซื้ออะไรมึงซื้ออะไร
สองเกา
สองกาวนี่เต็มเต็มนี่ โอ้ยเดี๋ยวแล้วมึงมึงมึงซื้อมึงซื้อกี่ใบ
สองไว้
สองใบโอ้โหสองใบ สองใบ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 สองพัน
สี่พัน
ใบสองพันมึงซื้อสองเก้าเนี่ย
สองเกา
ใช่ไหมนี่ใช่
ไอ้ยะรวย
สองเก้าแบงค์กันเลย
เฮ้ยเรามึงกับฟักในหัวไปขึ้นเงินนี่
เอาตีละ
เอาเอาตัว
มัน ไปคืนตั้งได้ไปไปเท่าไหร่
สอง
ใบสองพัน
พันสองพัน
อืม
เอานี่เลยอ้ว
อืม
ให้ไหนอ้วแล้วพ่อพันเดียวเอา เอาซะ
มึงซื้ออะไร
สองเก้า
เออ
มักมักออกสองเก้าเนี่ยวะ
ใช่ใช่
ออกสองเก้า
นี่อะไร
เก้า
นี่อะไร
เก้า
เป็นอะไร
สองเก้า
เออนี่ไง มึงไปคืนไป ไปคืน ไปนั่นน่ะกระทืบแล้วไปไปคืนต่อ
ครับครับ
ดูแลให้ดีด้วย
ครับผม
ได้เลยในหัว
จัดการเลย